สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะแวะมารีวิวเป็นน้ำหอมแบรนด์ที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากที่สุด แล้วก็เป็นกลิ่นโปรดของผมที่สุดนะครับกลิ่นหนึ่ง นั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Maison Francis Kurkjian นะครับกับกลิ่นที่ชื่อว่า Baccarat Rouge 540 นะครับ Maison Francis Kurkjian เนี่ยหรือเราจะเรียกสั้นๆว่า MFK นะครับเป็นแบรนด์ที่จัดอยู่ในน้ำหอมที่มีความเป็น Luxury แล้วก็เป็นน้ำหอมในกลุ่มที่เรียกว่าเป็น Niche Perfume ก็คือเป็นน้ำหอมที่มีความเฉพาะกลุ่มนะครับอาจจะไม่ได้เป็นน้ำหอมที่เป็นแบบ mass luxury คือสามารถที่จะหาได้อย่างทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นขวดนี้เพื่อนๆจะสามารถซื้อได้จากร้าน Atelier de Prestige นะครับที่ Emporium หรือว่าที่สยามพารากอน ในเมืองไทยเนี่ยที่ขายอย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ยที่สามารถจะหาซื้อได้ง่ายก็มีที่ Emporium กับพารากอนนะครับซึ่งในตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยทั้งสองห้างก็มีการปิดอยู่ในช่วงให้ทุกคนเนี่ย stay home นะครับ แต่ว่าจริงๆอาจจะสามารถหาซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์อื่นๆของห้างได้นะครับ ราคาจำหน่ายครับ ขวดเล็กที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับ จะอยู่ที่ 35 ml อยู่ที่ราคา 5,200 บาทนะครับ ถ้าเป็นขวด 70 ml จะอยู่ที่ราคา 8,990 บาทนะครับ แล้วขวดใหญ่สุดนะครับ 200 ml ตรงนี้เนี่ยผมไม่มีข้อมูล เพราะว่าในวันที่ไปซื้อมาเนี่ยนะครับ ก็คือหน้าร้านเนี่ยขวด 200 ml เนี่ยไม่มีวางจำหน่ายนะครับ ก็คือขายดีมากๆ แล้วก็ขายหมดนะครับ จริงๆถามว่าขวดไหนที่ไซส์ไหนที่ขายดีนะครับ ก็จะเป็นขวด 200 ml เพราะว่าคนที่ชื่นชอบ MFK Baccarat Rouge 540 เนี่ยเขาก็จะซื้อเป็นขวดใหญ่ เพราะว่ามีความคุ้มค่ากว่านะครับ หรือว่าขวดเล็ก 35 ml เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างหายากนะ แต่ว่าขวด 70 ml เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีขายอยู่ตลอดกาลนะครับ ก็เป็นไซส์ที่ค่อนข้างขายดี แล้วก็มีความคุ้มค่านะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่า MFK ในรุ่น Baccarat Rouge เนี่ยนะครับ มีที่มาที่ไปยังไงบ้างนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชม Presentation ของกล่องนะครับว่า Packaging ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างกล่องผมเนี่ยเป็นกล่องเล็กนะครับ เป็นขวดแบบขนาด 35 ml ซึ่งจริงๆแล้วไม่ค่อยมีคนรีวิวไซส์นี้นะครับ มีก็จะเป็นการสกรีนด้วยสีทองนะครับ ตัดกับสีแดงนะครับ นี่เป็น Eau de Parfum นะครับ ก็เป็นน้ำหอมที่มีความเข้มข้นสูงนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูทางด้านในนะครับ กล่องเขาก็จะมีความเล็กนะครับ มีความบาง แล้วก็จะมีขอบสีทอง ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโลโก้ของเขา ตรงมุมขวานี่จะมีรอยตัดนะครับ แล้วก็เปิดมาลักษณะด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีเป็น booklet นะครับ ก็จะมีเป็นเรียกว่าเป็น message นะครับ เป็นข้อความที่ทางแบรนด์เนี่ยจะได้เขียนเล่าถึงแรงบันดาลใจนะครับ ถึงที่มาที่ไปของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีหลากหลายภาษาแบบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ในแพ็กเกจของกล่องนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยขวดน้ำหอมนะครับ ซึ่งขวดน้ำหอมที่เป็นแบบ 35 ml เนี่ยนะครับจะมีความสวยงามในลักษณะของแนวตั้งนะครับอันนี้ผมวางเอาไว้เป็นแนวนอนนะครับตัวสติกเกอร์เนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัดกับสีทองนะครับขวดจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักมากๆนะครับคือถ้าเทียบกับน้ำหอมทั่วๆไปแบรนด์ทั่วๆไปเนี่ยของ MFK เนี่ยขวดค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักแบบเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็มีการเจียเหลี่ยมมุมนะครับก็คือเป็นดีไซน์ที่ดูหรูหรา มีความเรียบแต่มีความโก้นะครับตรงบริเวณฝานะครับจะมีการสลักโลโก้MFK อยู่ทางด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็ฝาเนี่ยไม่ได้เป็นฝาแบบแม่เหล็กนะครับเป็นฝาธรรมดาที่ค่อนข้างเปิดปิดเนี่ยต้องใช้พลังในการเปิดปิดพอสมควรนะครับแล้วก็ทางด้านในเนี่ยก็จะมีการสลักโลโก้ไว้นะครับหัวสเปรย์เนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เวลาที่เราสเปรย์1ครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปริมาณของน้ำหอมเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็เป็น Presentation ของขวดนะครับแล้วเขาก็จะมีกิมมิค เล็กน้อยนะครับก็คือเวลาที่เราหันทางด้านในนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าจะเป็น chandelier นะครับสีแดงนะครับก็เป็น chandelier ของแบรนด์ Baccarat นะครับแล้วก็ตรงขวดเนี่ยก็จะมีการสลักโลโก้เป็น MFK แบบนี้นะครับนี่ก็เป็น Presentation นะครับของน้ำหอมรุ่นนี้นะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันนะครับ นี่ก็เป็นขวด 35 ml นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูเจาะลึกกันถึงรายละเอียดของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับอันดับแรกเลยก็คือชื่อของแบรนด์นะครับชื่อของแบรนด์เนี่ยก็มาจาก perfumer ที่ชื่อว่าคุณฟรานซิส เคอร์เจนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเองผมก็ไม่แน่ใจว่าควรจะอ่านนามสกุลของเขาที่ถูกต้องยังไงเพราะว่าข้างกล่องเนี่ยเขาจะเขียนว่าคูดิแกนนะครับเขียนเป็นภาคภาษาไทย เซียนน้ำหอมบางท่านเนี่ยก็อ่านว่าเป็นโคจรบางท่านก็อ่านว่าเป็นเคอร์เจียนนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะอ่านออกเสียงยังไงแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราก็มักจะเรียกน้ำหอมแบรนด์นี้ว่า MFK นะครับก็เป็นที่มาที่ไปแบรนด์ของเขาเนี่ยจะก่อตั้งในปี 2009 นะครับเรียกว่าเป็นปีเดียวกับที่ผมเนี่ยมีการทำบล็อกใน martinphu.com เลยนะครับแล้วเขาก็จะมีหุ้นส่วน 2 คนก็คือคุณฟรานซิส เคอร์เจนซึ่งเป็น perfumer ก็คือเป็นคนที่ปรุงน้ำหอมนะครับแล้วก็เขามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความใฝ่ฝันในการที่อยากจะเป็นนักปรุงน้ำหอมเนี่ยมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็ได้มีน้ำหอมที่โด่งดังมากๆของชองพอล เกอร์ติเย่นะครับที่เขาเป็นคนออกแบบนะครับเป็นคนที่ปรุงกลิ่นเขาหุ้นกับคุณมาร์คชยานะครับซึ่งก็เป็น CEO ของแบรนด์นะครับแล้วก็สร้างแบรนด์มาในปี 2009 แล้วก็วางแบรนด์ positioning ว่าให้เป็นในตลาดที่เรียกว่าเป็นตลาด top สุดของวงการน้ำหอมก็คือเป็นตลาด niche perfume นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่อยากจะเล่าสู่กันฟังก็คือว่าน้ำหอมที่มีความเป็น niche เนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีราคาที่สูงนะครับมีส่วนผสมที่ดีนะครับแล้วก็มักจะได้รับการยอมรับในแวดวงของคนที่รักแล้วก็สะสมน้ำหอมด้วยส่วนผสมที่ค่อนข้างจะหายากนะครับแล้วก็ความติดทนนานนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเฉพาะ มากกว่าน้ำหอมที่เป็น designer brand ทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะหาซื้อเนี่ยก็ค่อนข้างจะหาซื้อได้ยากนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูง คนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่ว่าผมว่าหลังจากที่ทำคลิปนี้หลายๆคนก็อาจจะสนใจน้ำหอมที่เป็นในทิศทางของ niche perfume มากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ 2 ครับ Baccarat นะครับทำไมถึงชื่อรุ่นว่า Baccarat Rouge 540 จริงๆ น้ำหอมรุ่นนี้นะครับเขาเป็นการ collaborate ระหว่าง MFK นะครับกับแบรนด์ Baccarat ใครที่อยู่ในแวดวงของสินค้าแฟชั่น luxury เนี่ยจะรู้จักแบรนด์ Baccarat เนี่ยเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ที่ทำ fine crystal นะครับ เวลาที่เรานึกถึงคริสตัลเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะนึกถึง Swarovski นะครับ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นแบรนด์แบบ mass luxury ที่ทุกคนรู้จักกันทั่วโลกนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปอีก step หนึ่งที่เป็น fine crystal เนี่ยทุกคนก็จะรู้จักกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Baccarat ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งในปี 1764 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีอายุกว่า 256 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เขามีการเฉลิมฉลองแบรนด์ในช่วงที่ครบ 250 ปีเนี่ยเขาก็เลยอยากจะได้น้ำหอมแบรนด์น้ำหอมที่มี brand positioning นะครับที่เหมือนกันกับของ Baccarat แล้วก็อยากจะได้แบรนด์ที่เรียกว่าแปลกใหม่นะครับที่จะตอบโจทย์การดีไซน์กลิ่นนะครับเพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบ 250 ปีของแบรนด์ของ Baccarat เขาก็เลยไปร่วมงานนะครับกับของ MFK เนี่ยแล้วก็เลยผลิตกลิ่นนี้ขึ้นมานะครับก็เลยตั้งชื่อว่ากลิ่นว่า Baccarat Rouge นะครับทำไมถึงต้องเป็น Rouge นะครับ Rouge เนี่ยแปลว่าสีแดง เพราะว่าคริสตัลของ Baccarat เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมี character ก็คือว่า chandelier ของเขาเนี่ยจะมีการเผาแล้วก็มีการแต้มด้วยสีแดงนะครับซึ่งเป็น character ที่เด่นชัด ซึ่ง ของ Baccarat เองเนี่ยไม่ใช่มีแค่เฉพาะ chandelier หรือว่าโคมไฟระย้านะครับเขามีตั้งแต่แก้วดื่มไวน์นะครับมีแก้วแชมเปญไปจนถึงเครื่องประดับนะครับอย่างแหวนเครื่องประดับของ Baccarat เนี่ยที่เป็นแหวนคริสตัลเนี่ยก็ตกวงหนึ่งประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่อยู่ในระดับบนมากๆ แล้วเราจะพบว่ากลุ่มคนที่ใช้ เครื่องประดับของ Baccarat หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคริสตัลของเขาจะเป็น chandelier จะเป็นแก้วน้ำนะครับแก้วไวน์แก้วแชมเปญเนี่ยมักจะเลือกใช้ในกลุ่มมหาเศรษฐีที่มี private residence นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเรียกว่าเป็นการรวมตัวกันของแบรนด์ top นะครับระหว่างแบรนด์ที่เป็น perfumer ที่มีความเป็น niche กับแบรนด์ของ fine crystal ระดับสูงของโลกนะครับเพื่อที่จะเฉลิมฉลองในการครบรอบ 250 ปี คราวนี้มีที่มาครับว่าทำไมตัวเลขของแบรนด์เนี่ยจะต้องเป็น 540 นะครับ 540 เนี่ยเป็นอุณหภูมิที่เขาใช้ในการหลอมคริสตัลนะครับเพื่อที่จะสร้างสรรค์เป็นดีไซน์ต่างๆ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยเป็นองศาเซลเซียสก็อยู่ที่ประมาณ 285 องศาเซลเซียส เขาก็เลยเลือกเป็น Baccarat Rouge 540 นะครับ เพราะฉะนั้นทุก detail ของชื่อน้ำหอมของ รุ่นนี้เนี่ยมีที่มาและที่ไป เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้ว่าทำไมทางด้านหลังครับเขาถึงมีการแอบนะฮะสแตมป์เป็นเรียกว่าเป็น chandelier นะครับของ Baccarat นะครับซึ่งก็เป็นกิมมิคเป็น detail หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมถึงชื่อรุ่นว่า Baccarat Rouge 540 นะครับ ข้อ 3 นะครับ แบรนด์นี้เนี่ยก่อตั้งในปี 2009 นะครับแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยน่าจะผลิตอยู่ในช่วงประมาณปี 2015 นะครับก็เรียกว่าเป็นกลิ่นที่เพิ่ง launch ออกมาในตลาดเนี่ยไม่ได้นานมากนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเรื่องของ attitude หรือว่า philosophy หรือว่าปรัชญาทัศนคติของแบรนด์นะ ผู้บริหาร CEO คุณมาร์คเนี่ยเขามี2คำนะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาเคยบินมาเมืองไทยแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Thailand Tatler นะครับน้ำหอมรุ่นนี้เนี่ยเคยมีการเปิดตัวที่เมืองไทยนะครับก็คือว่าเขาบอกว่าตอนที่เขาอยากจะสร้างแบรนด์ขึ้นมานะครับเขาไม่ได้มีการคิดว่ากลุ่มเป้าหมายของแบรนด์เนี่ยคือใครแต่สิ่งที่เขาอยากจะทำก็คือสิ่งที่เขาอยากจะนำเสนอออกมาเขาอยากจะพูดเขาอยากจะโชว์ ความเป็น perfumer ของแบรนด์เนี่ยยังไงเขาก็ทำออกมาแบบนั้นนะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ของแบรนด์เลยที่ผมค่อนข้างชอบเพราะว่าผมเองผมทำช่องเนี่ยผมก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆนะครับ อันที่2ครับคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็คืออยากจะเห็นแบรนด์ของตัวเองเนี่ยเป็น trendsetter นะครับในวงการน้ำหอมแต่ว่าให้เป็นในแบบที่มีความถ่อมตัวนะครับแล้วก็ลึกๆจริงๆเขาก็อยากจะเป็นผู้นำในแวดวงของวงการน้ำหอม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าดีไซน์ต่างๆการวางแบรนด์ positioning นะครับแล้วก็คุณภาพของกลิ่นต่างๆของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่มีความ sophisticate มากมีความหรูหรามีความ luxury ในแบบคุณภาพจริงๆโดยที่ไม่ได้มีการประโคมนะครับในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของingredient ที่ผสมอยู่ในหัวน้ำหอมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความถ่อมตัวที่มีความงดงามมาก2ประโยคนี้นะครับเป็น2ประโยคหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากนะครับในการให้สัมภาษณ์ของ CEO ของแบรนด์เขาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตรงกับ character ของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่3ครับก็จะเป็นเรื่องของข้อที่4นะครับจะเป็นเรื่องของแนวกลิ่นนะฮะ แนวกลิ่นเนี่ยแต่ละช่องนะครับเขาก็มีการพรรณนามีการบรรยายในลักษณะของตัวเองนะถ้าเป็น MARTINPHU นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองจินตนาการกลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นของน้ำตาลนะครับที่มีคุณภาพดีแล้วก็ค่อยๆถูกเผาด้วยความร้อนนะครับเป็นน้ำตาลเนี่ยแล้วก็ถูกเผาด้วยความร้อนแล้วค่อยๆละลายแล้วค่อยๆยืดออกเป็น2ส่วนนะครับในเวลาที่ความร้อนเนี่ยไปสัมผัสกับตัวน้ำตาลนะครับมันจะมีกลิ่นหอมเป็นหอมแบบ หวานๆไม่ไหม้นิดนึงนะครับกลิ่นแบบเป็นกลิ่นเฉพาะแล้วมาตกกระทบกับความเย็นของอากาศในช่วงที่หิมะตกในจังหวะที่กลิ่นค่อยๆโชยขึ้นมานะครับแล้วก็มีการระเหยออกไปในอากาศแล้วก็สัมผัสกับอากาศเย็นตรงนั้นแหละครับคือสิ่งที่เขาบรรจุเอาไว้ในขวดนี้สำหรับมุมมองของผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความเฉพาะมากครับมีกลิ่นที่มีความหอมแล้วก็ไม่ได้หวานจนเกินไปสามารถที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับแต่ถ้าตามที่เขาแจ้งเอาไว้นะครับกลิ่นที่เขานำเสนอเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแนว amber เป็นกลิ่นแนวดอกไม้เป็น florals นะครับแล้วก็เป็น woody ซึ่งส่วนผสมที่อยู่หลักๆของน้ำหอมขวดนี้นะครับก็จะประกอบด้วย jasmine ก็คือมะลินะครับแล้วก็มี saffron ก็คือเป็นหญ้าฝรั่นแล้วก็เป็น cedarwood นะครับก็เป็นไม้หอมซีดาที่ทุกๆแบรนด์เนี่ยมักจะนำมาใช้และสุดท้ายนะครับไม้ตายของเขานั่นก็คือ ambergris นะครับ ambergris ก็คืออำพันทะเลซึ่งมีราคาที่สูงมากๆนะครับ อำพันทะเลจริงๆก็คือสำรอกปลาวาฬก็คือที่เราเคยเห็นข่าวนะครับว่าก้อนหนึ่งเนี่ยราคาเป็นหลักล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนผสมที่เป็นไม้ตายของแบรนด์เลยนะครับก็เลยทำให้น้ำหอมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความพิเศษนะครับแล้วเขาก็ผสมกลิ่นออกมาได้มีความเฉพาะที่ไม่เหมือนคนอื่นๆเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของแนวกลิ่นที่ผมเนี่ยอยากจะเล่าสู่กันฟังในมุมมองของ MARTINPHU นะครับ ข้อ 5 ครับ <coughs> เรื่องของความทนทานนะครับความทนทานเนี่ยถ้าเป็นคะแนนนะผมจะให้เป็นแบบ10เต็ม10เลยวิธีการใช้น้ำหอมขวดนี้นะครับเวลาที่เพื่อนๆใช้เนี่ยก็คือถ้าเป็นผมนะคือฉีดข้างหน้าเนี่ย1สเปรย์ตรงกลางหน้าอกข้างหลังอีก1สเปรย์นะครับรวมเป็น2สเปรย์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเพียงพอแล้วนะครับไม่ควรฉีดมากกว่าเกิน2สเปรย์นะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมลองทดลองใช้เนี่ยการฟุ้งกระจายของกลิ่นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าให้คะแนนแบบ10เต็ม10แต่ว่าจะไม่ฟุ้งกระจายเหมือนกับตัว Dior Sauvage นะครับ Dior Sauvage เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่า hit to the point มากคือแบบกลิ่นค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็ค่อนข้างเตะจมูกมากแต่กลิ่นของ MFK Baccarat Rouge เนี่ยค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่ามีความเป็นบาเรียค่อยๆปล่อยกลิ่นออกมามีความฟุ้งกระจายที่ค่อนข้างดีแต่ไม่ได้ไปรบกวนคนที่อยู่รอบข้างจนเกินไปนะครับอันนี้ในมุมมองของผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความฟุ้งกระจายค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มีความถ่อมตัวมากกว่าตัว Dior Sauvage นะครับความทนทานเนี่ยให้10เต็ม10เพราะว่าผมว่าอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนที่สำคัญนะครับผมเนี่ยฉีดลงไปที่เสื้อผมซักเสื้อนะครับด้วยน้ำยาซักผ้าที่มีหัวน้ำหอมอยู่แล้วซักเสร็จไปแขวนเสร็จปุ๊บเนี่ยผมยังได้กลิ่นของน้ำหอมเนี่ยติดเสื้ออยู่เลยเพราะฉะนั้นความทนทานของเขาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะครับและถ้าเพื่อนๆเนี่ยฉีดลงไปที่ผิวของตัวเองนะครับติดทนมากครับขนาดว่ามีการอาบน้ำแล้วเนี่ยผมว่ากลิ่นก็ยังมี มีร่องรอยของกลิ่นเนี่ยติดอยู่นะครับ อันนี้คือความคุ้มค่าของราคาที่เราจ่ายไปกับน้ำหอมขวดนี้มากๆนะครับ ถ้าถามว่ากลิ่นไหนในท้องตลาดที่มีกลิ่นที่ใกล้เคียงนะครับ จริงๆ ถ้าถามผมเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นของ Burberry Her Fragrance นะครับ ก็คือเป็นกลิ่นที่ลักษณะเนี่ยแนวกลิ่นเนี่ยใกล้เคียงกับตัว Baccarat Rouge แต่เรื่องของความทนทาน ความเฉพาะนะครับ การฟุ้งกระจายนะครับ แล้วก็ความแน่นของกลิ่นที่มีความเสมอต้นเสมอปลายเลย คือฉีดตอนเช้าเป็นยังไง ตอนเย็นก็ยังเป็นอย่างนั้น และที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวคนที่ฉีดเนี่ยยังได้กลิ่นหอมๆเนี่ยตลอดทั้งวันเลย ซึ่งจะแตกต่างจากน้ำหอมกลิ่นอื่นๆมากๆนะครับ ซึ่งเราฉีดไป1ครั้งสักประมาณ 15 นาที เราอาจจะไม่ได้กลิ่นนั้นแล้วก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความทนทานของกลิ่นเนี่ยผมให้คะแนน 10 เต็ม 10 เต็มนะครับ ข้อ 6 นะครับก็คือว่า คำชมนะครับ หลังจากที่ผมใช้เนี่ยก็เรียกว่ามีคำชมเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างตัวอย่างเลยวันที่ผมไปรีวิว ลองจินนะครับ วันนั้นเนี่ยมีคุณเจคุณใหม่แล้วก็น้องนัทนะครับไปด้วยกันทั้งหมด 3 คน คุณใหม่เนี่ยก็ชมเลยว่าวันนี้เนี่ยพ่อเนี่ยฉีดน้ำหอมกลิ่นหอมมาก ดูแพงแล้วก็ดูแตกต่างมากนะครับ คือปกติแล้วทุกคนในบริษัทจะเรียกผมว่าพ่อนะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีอายุมากกว่าผมเนี่ยนับ 10 ปีนะครับ ก็จะเรียกว่าพ่อก็บอกว่าโอ้โหกลิ่นหอมมากๆ ก็เรียกว่าได้รับคำชมตลอดสำหรับกลิ่นนี้นะครับ จริงๆจะมี 2 กลิ่นในชีวิตที่ได้รับคำชมเยอะที่สุดก็จะเป็นกลิ่นนี้นะครับ กับเป็นอีกขวดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Maison Four Seasons นะครับ จะเป็นกลิ่นชื่อว่า FS59 นะครับ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ไทยราคา 2,400 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นขวดใหม่ ซึ่งขวดเก่าเนี่ยผมใช้หมดไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ราคาย่อมเยา แต่ว่าได้รับคำชมเนี่ยเยอะมากนะครับ คือทั้งชีวิตที่ใช้น้ำหอมมาเนี่ยสองกลิ่นนี้นะครับ ได้รับคำชมเนี่ยมาโดยตลอด และคนก็มักจะถามว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรนะครับ มาถึงข้อที่ 7 นะครับ คือ น้ำหอมของ MFK กลิ่นนี้เนี่ยจริงๆเป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมเนี่ยไม่อยากรีวิวมากที่สุด เพราะว่าไม่อยากจะให้แบรนด์เนี่ยมีความรู้สึกว่าแมสจนเกินไปนะครับ คือ พอถึงจุดหนึ่งอะครับ พอคนเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยกลิ่นเขาค่อนข้างดีนะ คุ้มค่าแล้วก็หอม ทุกคนก็จะไปซื้อใช้กันนะครับ คือวันหนึ่งเนี่ยพอทุกคนไปซื้อใช้เนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือน Dior Sauvage นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็คงรู้กันเป็นอย่างดีว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยก็มักจะต้องมีน้ำหอมกลิ่นนี้ หรือว่าเป็นแบบ Bleu de Chanel แบบนี้นะครับ ก็คือผมก็ไม่อยากให้วันหนึ่งเนี่ยกลิ่นของ MFK เนี่ยเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ แต่บอกได้เลยว่าคุณภาพของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะรุ่นของ Baccarat Rouge เท่านั้นนะครับ มาดูถึงข้อที่8นะครับก็จะเป็นเรื่องของความคุ้มค่าให้คะแนนก็10เต็ม10เช่นเดียวกันนะครับก็บอกได้เลยว่าคุณภาพของกลิ่นนั้นดีทนทานทุกสเปรย์ที่สเปรย์ออกไปเนี่ยมีมูลค่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ผมเนี่ยไม่เคยฉีดทิ้งฉีดขว้างเลยนะครับเพราะว่าถ้าฉีดเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะเลี่ยนจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ย1สเปรย์หรือ2สเปรย์เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับกับราคา 5,200 บาทกับราคา 8,900 บาทกับคุณภาพกลิ่นผมคิดว่าความคุ้มค่าเนี่ยคือ10เต็ม10เลย บางครั้งครับเราซื้อน้ำหอมแบบราคาทั่วๆไป 2,000 3,000 เนี่ยแต่ว่าฉีดไปปุ๊บเนี่ยก็แทบจะไม่มีกลิ่นติดตัวเลยนะครับอันนั้นผมก็มองว่าไม่ค่อยมีความคุ้มค่าในเรื่องของความติดทนนานนะเพราะทุกคนฉีดน้ำหอมก็อยากจะให้น้ำหอมเนี่ยมีความติดทนนานแล้วก็ตัวเองได้กลิ่นแล้วคนรอบข้างเนี่ยก็ได้กลิ่นนะครับข้อ9ครับใส่กับลุคไหนได้บ้างนะครับส่วนตัวแล้วผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นลุคที่ดูลำลองที่มีความหรูหรานะครับแล้วก็จะมีความเป็นคุณชายนิดๆถ้าเป็นผู้ชายใช้นะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีความหรูหรานิดๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่มีความเป็น manly มากคือถ้าเทียบกับตัว Dior กับตัว Chanel เนี่ยนะครับกลิ่นเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่มีความเป็นผู้ชายสูงจะเป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่นะครับมีความเย้ายวนแต่ผมมองว่ากลิ่นของ Baccarat Rouge เนี่ยเป็นกลิ่นหอมที่มีความ friendly กว่านะครับมีความเข้าถึงได้มากกว่าเป็นกลิ่นที่พอเราได้กลิ่นปุ๊บแล้วเรามีความรู้สึกว่าเรา calm down อ่ะเรารู้สึกสงบเรารู้สึกมีความสุขรู้สึกอยากจะได้กลิ่นนี้เรื่อยๆนะครับก็มีความหลงไหล มีความน่าค้นหาในตัวของเขาแต่ว่าไม่ได้เป็นกลิ่นที่ดูเซ็กซี่ไม่ได้ว่าเป็นกลิ่นที่ดูแบบดู manly ดูเป็นผู้ชายดูเท่มากนะครับแต่ว่าจะให้ความรู้สึกที่ดูหรูหราอันนี้ในมุมมองของผมนะมีความเรียบมีความหรูมีความแพงแล้วก็แตกต่างนะครับ ฉีดไปทำงานได้ใส่กับเสื้อเชิ้ตได้ครับใส่กับสูทออกงานได้นะครับแต่ว่ากลิ่นเนี่ยก็บอกแล้วว่าอาจจะไม่ได้เซ็กซี่หรือว่าไม่ได้ดูแบบ เท่มากนะครับกลิ่นค่อนข้างที่จะมีความ soft มีความละมุนนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับนี่ที่อยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับก็คือว่า ทุกครั้งเวลาที่ผมพูดถึงรีวิวน้ำหอมนะครับน้ำหอมเนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยครับที่เรียกว่าเป็นตัวจบของการแต่งตัวนะครับ เราฟิตหุ่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเลือกเสื้อผ้าแล้วเราเรียกว่าแต่งตัวมีกระเป๋ารองเท้าที่ดีแล้วนะครับน้ำหอมเนี่ยจะเป็นตัวจบของการแต่งตัวเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าน้ำหอมเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการสร้างการจดจำในแบบที่ดวงตาเนี่ยให้เราไม่ได้นะครับกระเป๋าเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยครับทรงผมรองเท้าเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจดจำผ่านการมองเห็นนะครับผ่านดวงตา แต่น้ำหอมเนี่ยจะเป็นช่วยในเรื่องของการสร้างความจดจำในเรื่องของจมูกนะครับในเรื่องของเซนส์เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาผ่านไปนะแล้ววันหนึ่งที่เราเนี่ยไปเดินนะขึ้นรถไฟฟ้าหรือเดินในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเวลาที่เราได้กลิ่นสักกลิ่นหนึ่งของคนที่เรา เคยชอบหรือคนที่เป็นแฟนเก่าของเราเนี่ยเคยใช้มันจะดึงเอาความทรงจำในอดีตของเราเนี่ยกลับมาเสมอนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแอบชอบใครสักคนหนึ่งและอาจจะไปตามหาว่าน้ำหอมกลิ่นที่เขาใช้เนี่ยคือน้ำหอมกลิ่นไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกลิ่นเนี่ยมันช่วยสร้างการจดจำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่แปลกเลยที่เราทุกคนเนี่ยควรที่จะลงทุนกับการมีน้ำหอมดีๆสักขวดเก็บไว้นะครับเพื่อสร้างการจดจำในอนาคตผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับน่าจะได้ประโยชน์จากการรีวิวน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับเพราะว่าการรีวิวน้ำหอมเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากครับเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะนะครับบางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบแชร์กลิ่นเนี่ยผ่านโซเชียลมีเดียได้นะครับอาจจะได้ผ่านการเล่าสู่กันฟังได้ผ่านการพรรณนาต่างๆนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆเองก็ต้องเป็นคนที่ไปทดลองกลิ่นดูเองนะครับว่าทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขกับการรับชมคอนเทนต์นี้นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนสวัสดีครับ